ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดสองจุดหนึ่ง ในหัวข้อภาคตัดกรวย ในหัวข้อย่อยก็คือวงกลมข้อที่สอง มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่สองโจทย์บอกว่าวงกลมวงหนึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ สี่ ลบสาม และมีแกน x สัมผัส จงหาจุดสัมผัส อ่ะ คราวนี้ครูขอวาดเป็น อ่า กราฟของแกน x แกน y ก่อนก็แล้วกัน อันนี้คือแกน x ส่วนตัวนี้คือแกน y นักเรียนคะ เขาบอกว่าจุดศูนย์กลาง อยู่ที่ สี่ คู่กับลบสาม จุดศูนย์กลางอยู่ที่ สี่ คู่กับลบสาม อ่ะ คราวนี้ ตรงนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อยู่นี้ค่ะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสาม อยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ ครูขอลากให้มาเชื่อมกัน คู่อันดับของเราตรงนี้คือ สี่ คู่กับลบสามค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดศูนย์กลางของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ แสดงว่าถ้าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง อันนี้คือวงกลม ถูกไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูวาดวงกลมออกมาเลย อ่า นี่คือวงกลม นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ถามหาจุดสัมผัส คำว่าจุดสัมผัสคืออะไรคะ จุดสัมผัส จุดสัมผัสของวงกลมตรงนี้ค่ะ คือจุดสัมผัส จุดสัมผัสของวงกลมคือคู่อันดับตรงไหน อ่า นักเรียนดูนะ จากนี้คือ x เป็นสี่ y คือลบสาม ตรงนี้คือจุดศูนย์กลาง อ่ะ คราวนี้ถ้าเป็นจุดนี้ล่ะ x เป็นอะไรคะ x เป็นสี่ y คือลบสอง ถ้าเป็นจุดนี้ล่ะ x เป็นสี่ y คือลบหนึ่ง ถูกไหมคะ ถ้าเป็นจุดนี้ล่ะ x เป็นสี่ y เป็นอะไรคะ y เป็นศูนย์ แสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็นสี่คู่กับศูนย์นั่นเอง แสดงว่าเส้นสัมผัสของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เส้นสัมผัสคือตรงนี้ก็คือสี่คู่ศูนย์ ข้อนี้ง่าย จุดสัมผัสของเราก็คือสี่คู่ศูนย์นั่นเอง ตอบแล้วค่ะ จุดสัมผัสคือสี่ ศูนย์ โอเคนะคะ